อ่ะน้องมินนี่ครับ อันนี้คนที่ใช้ไลน์ชื่อ MP888 เนี่ย คือใคร
เป็นลูกน้องบัญชีค่ะ
ลูกน้องบัญชีชื่อ
ชื่อปรางค่ะ
ปราง ชื่อจริงชื่อ
อรณีค่ะ
อรณีนามสกุล
ไม่แน่ใจค่ะจำไม่ได้
ไม่แน่ใจอรณีนามสกุลอะไรพี่
ทองอรุณ
ทรงอรุณ
ทองอรุณ
ทองอรุณ นะเป็นลูกน้องเราเนาะซึ่งคือคนนี้ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยว ไม่จับ คนนี้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
คนนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของรายนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งเขา ส่งยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่งยอดการพนันนะคะ เป็นยอดสรุปรายรับรายจ่ายเนาะเว็บ
ค่ะ
ฟินิโก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ โอเค ก็อันนี้เป็นยอดเว็บไซต์การพนันนะครับ พบในเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์ของน้องมินนี่ถูกต้องไหมครับ โทรศัพท์รุ่น iPhone
iPhone 14 Pro Max
iPhone 14 Pro Max นะครับ โมเดลประจำเครื่องก็คือ DG7QJXR2N1 นะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ก็คือ
095
095 095 อะไรต่อคะ
178
178 9449 นะครับ
9449
เป็นเครือข่าย True เนาะ โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ